อ่ะคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็จะพามาเบิ่งหมกโม่เนาะครับเนาะที่คลิปพอนี่พ่อน้องแป้งได้เฮ็ดไว้น่ะมันเกิดแล้วพี่น้อง มันเกิดแล้วมันมันว่ามันสิเกิดได้จักต้น ที่พ่อน้องแป้งเฮ็ดไว้จังได๋ก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อเบิ่งผลงานว่ามันสิเป็นคือจั่งที่เขาโฆษณาบ่เป็นคือจั่งที่เขาโฆษณาขายมาขายให้เราบ่พ่อน้องแป้งแปลว่าบ่ บ่มักค่อยเชื่อคนปานใดนะ เราต้องไอ้ลงมือเองปฏิบัติเองเราจั่งสิรู้ว่า มันสิแม่นจริงบ่หรือเขาสิตั๋วเราอะนะอ่ะไปสิพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง อ่ะแตงโมเริ่ม เริ่มป่งยอดแล้วพี่น้องป่งหนึ่ง สอง สามสี่ ยังอยู่ไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้ บ่ทันได้ป่ง อ่ะเริ่มป่งแล้วพี่น้องมันได้เป็นจั่งใด ให้ติดตามไปสักเบิ่งนำกันนะครับเนี่ยก็ได้ซื้อเอาตะข่ายมาไว้พี่น้องเอามาขึงไว้ท่า ก็บ่แพงครับเนี่ยร้อย ถึงร้อยป่ะวะประมาณร้อยหนึ่งพี่ละสิบเมตรครับนั่นน่ะตะข่าย แล้วลองซื้อมาล้อมเบิ่ง ก็ซื้อมานั่นเฮ็ดเบิ่ง คันมันได้ผลจั่งใดก็ เดี๋ยวจั่งพอน้องแป้งสิอัปเดต เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสิได้ผลบ่ ปลูกบักโมสูตรนี้ สูตรเราเฮ็ดเฮาไปมันขึ้นมาเฮาก็ คันป่งขึ้นมามาเฮาก็จับมัดๆให้มันขึ้นไปนำอันนี้แหละนำตาข่ายนี่แหละ เนี่ยมันเริ่ม ป่งมาได้พอปลูกไว้หกกระถาง หกกระถางเกิด เกิดเกิดสี่ยังสอง เบิ่งไปว่ามันสิเป็นจั่งใด จั่งใดก็คอยติดตามไปนะครับเด้อคันอยากเบิ่งคันอยากรู้ผลว่า พ่อน้องแป้ง เฮ็ดมันสิได้ผลบ่อืม คันมันได้ผลก็ไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาครับนี่ก็เฮ็ดกินอยู่กรุงเทพครับนั่นนี่ พื้นที่บ่หลาย นี่ล่ะ ซุมที่ปลูก ไว้อิหยังปลูกไว้ก็ให้น้องขนลงเงียบไว้บ้านอุดรให้ล่ะครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังไอ้ พ่อพันธุ์ เม็ดไอ้หมักทันไอ้สามรสนะพี่น้องเอ้ยหมักทันอิหยังหมักทันที่มันเป็นสีคือยังเอ่อ คล้ายๆไอ้ซักซักซักแลกกันไหม อืม นี่ก็เป็นพวกผัก พวกผักอีตูพวกผักหอมผักหยังนี่ก็ต้นมะขอพี่น้องว่ามันต้นลำไยบ่แม่นต้นมะขอบักเอิก นี่บักฮุงมันบ่ได้กินหมากก็เลยตอน ก็เลยตัดมาตอนที่เกิด มันเริ่มปง นอแต่พี่น้องเอาออกแล้วมันปงยอดแล้วล่ะเอาออกโลด ตายบ่ตายก็เรื่องของมัน นี่ก็พวกบักเขียนก็เก็บกินเขียน กับป่นกับลาบปูลาบปลา พี่น้อง อาจังได๋ก็ จะมาอัปเดตเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเด้อบักโม่ก็ได้ ท่านจะได้ผลบ่พ่อน้องแป้งก็จะอัปเดตลงเบิ่งให้เรื่อยๆ ทางทางช่อง YouTube นี่แหละครับ จังไดก็พ่อน้องแป้งก็ขอฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับและสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งเอาไว้ส่ำนี้นะครับน่าจัง ติดตามผลงานต่อไปนะครับสวัสดีครับ